และตอนนี้ฉันหยอดเหรียญใส่กระปุกออมสินใกล้จะเต็มแล้ว ฉันจะเอาเหรียญออกมานับว่าได้เท่าไหร่ และถ้ามีเงินพอ ฉันจะไปซื้อตุ๊กตาอีก ด้วยเงินที่ฉันหยอดกระปุกออมสินทุกวัน สวัสดีค่ะ
อาเด็กชายจุมพลออกมาอ่านเรียงความให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชุมพลธรรมยศป สามทับหนึ่งเลขที่สิบสี่จะมาอ่านเรียงความเรื่องแก้มแม่หอมมากให้เพื่อนๆฟังครับ แม่ของฉันเป็นผู้หญิงที่สนิทกับฉันมากที่สุด ทุกวันแม่จะมาส่งฉันที่โรงเรียนแม่บอกว่าให้ตั้งใจเรียนนะ โตขึ้นจะได้เก่งๆ
ขับรถดีๆนะลูก
รู้แล้วนะแม่ ไม่ต้องบอกทุกวันก็ได้
ทุกวันที่ฉันกลับจากโรงเรียนแม่จะซื้อขนมอร่อยๆให้ฉันกิน และแม่จะถามฉันทุกครั้งว่าอร่อยไหม จะไม่อร่อยได้ไงล่ะ ก็ฉันกินหมดทุกครั้ง ตอนเย็นแม่จะทำกับข้าวอร่อยๆให้ฉันกิน แม่ทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลกเลย
เอากลับมาแล้วเหรอลูก มากินข้าวกับแม่มา แม่ทำแกงเขียวหวานไว้ให้ ของที่ลูกชอบไง
ไม่กินนะแม่
เวลาก่อนนอนแม่จะมาหอมฉันทุกครั้ง แล้วบอกว่านอนฝันดีนะลูก ฉันก็หอมแก้มแม่ตอบทุกครั้งเหมือนกัน แก้มแม่หอมมาก
เอาเลี้ยงก็เลี้ยงแหมทำไมจะเลี้ยงไม่ได้ล่ะวันไหนเราบอกมาเลยดีกว่า วันเสาร์ไหม วันเสาร์นะเสาร์นะ โอเคโอเคโอเค ได้ได้ได้ นี่กินข้าวไปยังเนี่ย ฮะกินแล้วเหรอ กินที่ไหนอะ กินกับใครอะ เดี๋ยวนะ แม่มีอะไรอะ
นอนแล้วยังล่ะลูก
จะนอนแล้วแม่
ในวันหยุดที่ฉันไม่ต้องไปโรงเรียน แม่จะพาฉันไปเที่ยว ฉันชอบไปเที่ยวสวนสนุกและสวนสัตว์ ไปดูช้างเสือและก็ฮิปโป แล้วแม่ก็พาฉันไปซื้อไอติมกินด้วย
เออเนี่ย พาแม่ไปทำบุญหน่อยสิ แม่ไม่ได้ไปวัดนานแล้ว
เอาไว้ก่อนแล้วกันแม่ ช่วงนี้ผมงานยุ่งๆอะ
ฉันรู้ว่าแม่คงเหนื่อยมากที่ต้องดูแลฉัน ตั้งแต่พ่อตายไป แม่ก็ทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่ บางทีก็เป็นเหมือนเพื่อนด้วย
เอ้าจะไปไหนล่ะลูก
เดี๋ยวจะออกไปหาเพื่อนนะแม่ ขอตังค์หน่อยดิ
ตังค์หมดแล้วเหรอเนี่ย ขึ้นไปเอาบนห้องแม่ไป
ครับ
แม่เป็นผู้มีพระคุณกับฉันมาก ฉันไม่รู้จะตอบแทนพระคุณท่านอย่างไง ถ้าโตขึ้นฉันจะดูแลแม่บ้าง บางทีฉันก็ดื้อก็ซน แต่แม่ก็ยังรักฉันเหมือนเดิม ฉันจะทำทุกอย่างให้แม่มีความสุข แต่แม่ก็เคยบอกฉันว่า แม่ไม่ต้องการอะไร แค่ให้ฉันเป็นคนดีก็พอ
เอาไว้ก่อนแล้วกันแม่ จะนอนแล้วแม่ ไม่กินนะแม่ ไม่ต้องบอกทุกวันก็ได้ แม่ผมช่วย
เอ้าไม่ไปไหนแล้วเหรอลูก เดี๋ยวเพื่อนก็รอหรอกไปรีบไปเถอะลูกไป
ไม่ไปแล้วแม่ วันนี้เราไปทำบุญที่วัดด้วยกันไหม โอ้น่ากินจังเลย
เอ้าจะไม่ล้างมือก่อนเหรอลูก
ผมไปล้างมือก่อนนะแม่
และวันนี้ฉันจะกลับไปกินกับข้าวที่แม่ทำ และก็จะหอมแก้มแม่อีกด้วย จบแล้วค่ะ